Happy New Year วานิชยิ่งเจริญครับ สุดยอดผู้บริหารแห่งปีของเรา
ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร แต่คนที่อยู่ต่อหน้าผมคือสุดยอด พาผมมาถึงจุดนี้ ผมอยากจะกล่าวคำขอบคุณ คนที่อยู่กับผมมาภูมิใจกับลูกน้องของผม พนักงานของผมให้ผมมีกำลังใจ ที่จะสู้ รู้สึกแย่ ก็มีทุกคนที่ผมต้องดูแล และทุกคนก็ดูแลผม แต่ผมจะพยายามที่จะ ทุ่มเท ให้พวกเรามีรายได้ มีอาชีพที่มั่นคง และก็อยู่กับผม ผมรับรองว่าผมจะดูแลทุกคน และไม่เอาเปรียบใคร แต่ทุกคนต้องดูแล โรงงานเรา เพราะอะไรรู้ไหม ผมอยู่คนเดียวไม่ได้ ทุกคนต้องช่วยผม ผม จะดูแลคุณ และจะปฏิบัติกับคุณ เหมือนกับเพื่อน เหมือนกับน้อง เหมือนกับพี่ ผมภูมิใจ กับพนักงานของผม ทุกวันนี้มีคุณภาพที่ผมสร้างทุกคนขึ้นมา และก็จะสร้างทุกคนให้เป็นอนาคตของโรงงานเราต่อไป ก็ขอให้ทุกคนในปีใหม่นี้ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และก็อยู่กับผมนานๆ แต่วันนี้มั่นใจแล้วทุกคนเก่ง โรงน้ำดื่มเรายังไม่ทำนะ เราต้องก้าวกันต่อไปแล้วล่ะ ตั้งแต่ขายวันละพันวันละ800ทุกวันนี้เราไปไต่อันดับวันละคนละ 3 4 5 พัน ทุกคนที่ผมไม่ชม ผมภูมิใจ ผมพูดภูมิใจกับฝ่ายขาย ภูมิใจกับ ฝ่ายผลิต ภูมิใจกับออฟฟิศแต่ขอให้มั่นใจว่าผม จะพาทุกคน ไปสู่อีกระดับหนึ่ง สิ่งที่เราไม่เหมือนใครคือรู้ไหมคืออะไร ทัศนคติ เราต้องเปลี่ยนทัศนคติว่าการบริการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่เรา จะพาองค์กรนี้ไปสู่ความก้าวหน้าที่เหนือกว่าคนอื่น ก็ขอให้ทุกคน รักกันคุยกัน วันนี้ภูมิใจมาก ที่มาถึงจุดนี้แล้วก็เราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อไป เราจะมีโรงน้ำดื่ม เราจะมีเป่าฟรีฟอร์ม ผมรับรองว่า อยู่ที่นี่มีอนาคต
ดีใจที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้นะคะ แล้วก็อยากให้อยู่อย่างเงี้ยไปทุกปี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 รักเหมือนก็บอกแล้วว่าพวกเราคือครอบครัว แล้วเราก็จะโตไปด้วยกัน เรารวยคุณก็รวย เราจะไม่รวยคนเดียว โอเคไหม ทุกคนก็คือพนักงานเท่าเทียมกันหมด แล้วก็อย่างที่บอกคืออยากให้ทุกคน เข้มแข็งอดทน บางครั้งมันอาจจะต้องทำอะไรที่มันฝืนใจเราไม่เคยทำเหมือนเจ๊ก็เหมือนกัน เราก็ต้องตั้งใจแล้วก็อดทน ทำยังไงก็ได้ให้มันสำเร็จ คิดแค่นั้นเหมือนคนขับ ด่าพอรักไม่ใช่อะไรหรอกสอนคืออยากให้ทุกคนแบบ ทุกคนอยู่รอด
ในวาระดิถีปีใหม่ ขออวยพรให้พนักงาน พี่น้า ทุกคน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มี หนี้สิน ไม่มีทุกข์ มีแฟน ใครที่ไม่มีแฟนก็ให้มีแฟนก็จะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยได้ งาน เรื่องเงิน ผมจะช่วยและก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้น เรื่องเลวร้ายไปในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต ที่คิดดีก็ให้คิดดี ที่คิดไม่ดีก็ให้มันคิดดี ทุกอย่างมันจะดีเอง
ก็ไม่มีอะไรค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง รวยรวยไปขายของก็ให้ลูกค้ารักลูกค้าหลง เขาบอกว่าลูกค้าหลงต้นอย่างกับต้นเป็นพระเอกลิเกแล้วเขาเป็นแม่ยก
สวัสดีครับ
มาทำงานใน5 วัน